ว่าไอ้พวกนี้อะไรกับอัลลอฮ์ว่ารอซูลว่ามันรู้ได้ยังไงมันเคยเจอนบีเหรอแน่ นี่มัซฮับนั้นเราก็ต้องถามว่าไอ้ที่ท่านยกท่านเคยเจอมัซฮับเหรอ เคยเจอไหม เราเคยโต้กับพวกนี้ว่าเคยเจออิหมัมชาฟีอีเหรอก็ไม่เคยเคยเจอกับอิหมัมอะห์มัดไหมก็ไม่เคย ผมถึงบอกว่าไม่มีตกยุคนะถ้าเราจะบอกว่าเราจะยึดอัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าจำไว้เลยพี่น้องครับไม่มีตกยุคแต่ถ้ายึดอุลามะเมื่อไหร่มันจะมีวันตกยุค เพราะบางครั้งอุลามะพาเราไปไม่ถึงนบีอัลลอฮ์รอซูลเข้าใจยังแต่ถ้าเรายึดอัลลอฮ์ว่ารอซูลว่าเขาก็จะเถียงอีกในว่าแล้วมันรู้ได้ยังไงจะรู้ได้ไงก็มันมีอุลามะพาเราไปให้ไปพบกับนี่หลักเรื่องนี้หลักฐานได้มาจากกุรอานอย่างนี้นะหลักเรื่องนี้หลักฐานได้มาจากหะดีษเรื่องนี้นะสรุปแล้วบรรดาอุลามะพาเราไปถึงกุรอานยัง
แล้ว
ถึงหะดีษยัง
แล้ว
หะดีษถึงยัง
แล้ว
หะดีษอยู่ในมือเรายัง
อยู่แล้ว
อัลฮัมดุลิลละห์ เราไม่เถียงหรอกว่าเราไม่สามารถที่จะไปเข้าใจอะไรเองบางทีเราอาจจะหาไม่เจอแต่บรรดาอุลามะที่เขาจะบอกเราว่าเรื่องนี้นะมันมีหลักฐานอย่างนั้นอัลลอฮ์ว่า เรื่องนี้นะมันมีหะดีษจากนบีนบีว่าอย่างนั้นอย่างนั้น เห็นยัง ฉะนั้นเนี่ยไอ้ใครที่บอกว่าไอ้พวกนี้ไม่เอาอุลามะข้ามหัวอุลามะพี่น้องครับพวกนี้เนี่ยนะโกหก โกหก ผมนี่เวลาก่อนจะมาบรรยายนี่ผมหยิบหนังสือมา ผมต้องหยิบหนังสือขึ้นมาดู ถามว่าหนังสือนี่มันมาจากฟากฟ้าหรือว่ามีอุลามะแต่ง
อุลามะแต่ง
อุลามะแต่งแล้วไหนว่าผมไม่เอาอุลามะ
ถ้าไม่อุลามะทางเขาไง
เข้าใจยัง ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับไอการใส่ร้ายป้ายสีของบางคนนะแล้วก็มายกว่าไอ้พวกเนี้ยข้ามหัวอุลามะไอ้พวกนี้สุดโต่งเออะไรกองอุลามะกองอุลามะ เขากำลังโกหกไง แต่ผมไม่เคยแคร์เลยนะ วันนี้ถ้าสอนศาสนาแล้วผมจะต้องมากลัวคนนั้นกลัวคนนี้กลัวคนนั้นผมไม่เคยกลัวเลยนะผมบอกก่อน ผมขอ